ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสด TikTok ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์คนดูไปแล้วนะครับอ่าโพสต์สตรีมไปแล้วเนาะขึ้นไปแล้วนะครับคนดูน้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลย ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอ่าให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับเขาก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของอ่าเพิ่มยอดคนดูสตรีมสดนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มคนดูสตรีมสดราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับบริการด้านๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์สตรีมสดของเราไปวางใส่บนหน้าเว็บไซต์กันได้เลยแล้วก็จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวนของเราคนดูสตรีมสดของเราก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี้ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งเพื่อนก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วใครได้หาบริการไม่เจอก็สามารถมาหาดูหน้านี้กันได้เลยเนาะตัวบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอย่าลืมกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสามารถแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตั๋วเฉลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมก็มีอยู่แค่ประมาณสิบกว่าคนเองนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบกว่าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาตรงตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับผมก็ไม่ต้องรอนานให้มันเสียเวลามากเลยเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณนะครับเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ